พี่กลับบ้านแล้ว
เล่นนานนะ
ดิวเกินไป
นี่ก็จริงนะ
อะไรนะ กระดิ่ง เกมเดียวก็พอแล้ว เกมเดียวก็ไม่ไหว
ปล่อยเดียวนะ เมื่อวานไปกินบุฟเฟ่ต์เลย
พอแล้ว
แซลมอนสี่ถาด พี่กินไป พี่ไม่ได้กินนะคะ พี่กิน น่ากลัวมาก
เขาประกวด
ไม่ใช่ ตอนช่วงคุณหญิง
มดเป็นไรเลือดเร็ว ไม่มีแรงแล้วลุง ฮะ อะไร อะไรนะ ฟ้าสี่ได้ไหม
ถ้าฟ้ามันเสร็จก่อนนะ
เกล เกล อ๋อ คุณมาสายเหรอ
ใช่ครับ 3 ทุ่มกว่าแล้ว ในการในเราอะ
ไม่ร บีจีก็ได้อยู่
เออแอบบีจีก็หนักนะ
ไม่บีจีได้
บีจีเขาพูดได้ เออมันเป็น
ไม่
feel แบบ บีจี
พี่โอก็บีจีพี่ก็บีจี จุดก็บีจีพี่ก็บีจี
ลูกเคยปิดฟ้าเหรอพี่
เล่นมาก
ชอบ
มา
ไม่ออก
ไม่มันเป็นในนั้นไงมันเป็นแก๊ส
นี่แหละดีกว่า
ไม่มันเป็นแก๊สเป็นแรงอัดไหมอ่ะ
ยังเอาไม่ออกเลยเนี่ย
ป้า
โอ้ยเอาดิ
เอาตัว
มันเป็นแก๊สมันเป็นแรงอัดไหมอ่ะ
ไอ้ยา
ยา
ไอ้ยาจุนไม่เล่นเลยอ่ะ
ไม่คนอื่นเขาบิดจะออกกันหมดแล้วแหละ
นะแล้วจะออกแล้วจะเราพี
ว่าหนึ่งสองสามแล้วอ่ะ
พี่ไม่ได้จับออกเลย
สี่แล้วอ่ะ
ไม่ก็นี่แรงหนึ่งแรงสองแรงสามแรง
สามแรงสี่แล้ว
ไอ้ยามีไม่นับด้วยอ่ะ จุดเหนื่อยไหมเมื่อกี้ ตอนเล่นกับพี่เหนื่อยไหมไม่เหนื่อยใช่ไหม ได้อยู่ พักผ่อนก่อนมั้งแม่เดี๋ยวเพื่อนไม่เล่นด้วย อะไร โอ้หนักหนักหนัก
หนักอยู่แล้ว
ภูมิมีนี่มาด้วยนะเยาวชนทีมชาติ ภูมิลงอะไรอ่ะลง
ลงเอส
เอสเลย
ลงเอสกับจุด
จุดยังเอสหรอกนะยังเอสอยู่นะ
แต่ถ้าบีจีนะลงจุนกับอีทนี่ได้อยู่
มันไม่รอดหรอกนะ ไม่รอด
บีจีไม่รอดได้ไง
บีจีก็ไม่รอด
บีจีไม่รอดเหรอ ไม่แต่ลงไม่ได้ ลงไม่ได้เขาไม่ให้ลง
เขาไม่ให้ลงเพราะว่าเขาบอกว่าต้องไปลงมือเล็กกว่านั้นอีกมันไม่มีไง
บีจีอีท
อย่าลงเลยอย่าลงเลยไปเป็นคนเชียร์เลย
ใช่ไหม
เล่นแล้วไปให้มันสนุก
นี่มา
มาอัดทางโน้น ไม่เป็นไรโชว์หุ่นเลย เกมแล้วเหรอ